ลักษมีพรหมรักนิรันดร์ตอนที่ 914 ที่ออฟฟิศริชชีโทรถามอายุธว่าจัดการเรื่องบ้านให้รัศมีกับปารวตีแล้วหรือยังอายุธถามว่าทั้งสองจะไม่มาที่นี่ไม่ใช่หรือริชชีบอกพวกเธอจะมาถึงที่นี่ในวันพรุ่งนี้อายุธดีใจบอกเขาจะจัดเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยริชชีคิดว่ารัศมีกับปารวตีจะต้องมีชีวิตที่ดีเมื่อย้ายมาอยู่ในเมืองที่บ้านของรัศมีคุณย่ากำลังช่วยรัศมีปารวตีและชาลูเก็บข้าวของใส่กระเป๋าปารวตีเห็นคุณย่ามีสีหน้าเศร้าโศกก็บอกให้คุณย่าย้ายไปอยู่กับพวกเธอด้วยคุณย่าบอกเธอไม่สามารถทิ้งบ้านกับไร่นาไปได้รัศมีให้คุณย่าไม่ต้องกังวลเพราะชาวบ้านทุกคนจะช่วยดูแลเองคุณย่าบอกว่าซูเมจับจ้องที่ดินของพวกเราอยู่ชาลูบอกคุณย่าว่าซูเมกับรันจีตจะไม่สามารถแย่งที่ดินของพวกเราไปได้แต่คุณย่ายังคงปฏิเสธที่จะย้ายตามไปอยู่ในเมืองด้วยที่บ้านโอเบอรอยริชีอยู่ในห้องบอกโรฮันว่าโรฮันกำลังจะมีน้องสาวแล้วอนุชกาผ่านมาได้ยินก็ดีใจริชีบอกโรฮันว่าปารวตีกับรัศมีกำลังจะย้ายมาอยู่ในเมืองและปารวตีจะเรียนที่โรงเรียนกับเขาโรฮันกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจอนุชกาลงมาที่ห้องโถงเข้าใจผิดว่าริชีวางแผนจะมีลูกกับมาริชกานีลามเห็นอนุชกาเดินผ่านเธอไปโดยไม่ทักทายก็สงสัยและร้องเรียกอนุชกาบอกว่าเธอกำลังจะไปหามาริชกาที่ห้องเพื่อบอกข่าวดีนีลามถามว่าคือเรื่องอะไรอนุชกาบอกเธอได้ยินริชีคุยกับโรฮันว่าโรฮันกำลังจะมีน้องสาวนีลามดีใจบอกว่ามันเป็นข่าวดีมากเพราะในที่สุดมาริชกาก็สามารถเอาชนะใจริชีได้มาริชกาเข้ามาในบ้านได้ยินที่อนุชกาพูดก็ดีใจนีลามบอกอนุชกาว่าเธอมีความสุขมากมาริชกามากอดอนุชกาด้วยความดีใจนีลามแสดงความยินดีกับมาริชกามาริชกาบอกเธอมีความสุขมากที่บ้านของรัศมีคุณย่าบอกรัศมีว่าปารวตีดูมีความสุขมากที่จะได้ไปอยู่ในเมืองรัศมีบอกเธออยากให้ปารวตีมีความสุขชาลูบอกเธอกลัวว่าอดีตจะกลับมาทำร้ายรัศมีรัศมีบอกเธอจะไม่ปล่อยให้อดีตของเธอมาทำลายอนาคตของปารวตีปารวตีเอาของขวัญมาให้รัศมีดูบอกเธอจะเอาไปให้พ่อของโรฮันที่เขาช่วยพวกเธอจากรันจีตที่บ้านโอเบอรอยริชีเข้ามาในห้องมาริชกากอดริชีบอกว่าเธอรักเขามากริชีถามว่าเกิดอะไรขึ้นมาริชกาบอกเธอรู้แล้วว่าเขาจะมีน้องสาวให้โรฮันและเรื่องนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาริชีบอกว่าชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไปในวันพรุ่งนี้มาริชกาคิดว่าริชีคงจะวางแผนทำอะไรบางอย่างที่พิเศษในวันพรุ่งนี้ ริชีบอกเธอว่าโรฮันจะต้องมีความสุขเมื่อมีน้องสาวมาริชกาบอกว่าทางครอบครัวก็จะต้องมีความสุขริชีขอบคุณเธอที่เธอสนับสนุนเขามาโดยตลอดมาริชกาบอกเพราะว่าเขาเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเธอและพรุ่งนี้จะต้องเป็นวันที่น่าจดจำริชีคิดว่าโชคดีที่มาริชกายอมรับปาราวตีเหมือนที่เธอยอมรับโรฮันวันต่อมาที่บ้านของลัศมีทุกคนยืนอธิษฐานอยู่ที่หน้าหิ้งเทวรูปปารวตีขอให้เธอได้พบกับพ่อของเธอลัศมีบอกให้คุณย่าดูแลตัวเองให้ดีชาวบ้านกับเด็กๆมาล่ำลาลัศมีกับปารวตีปารวตีบอกให้พิงกี้กับจีดไปเยี่ยมเธอที่ในเมืองบ้าง ชาวบ้านบอกลัศมีว่าพวกเขาจะช่วยดูแลบ้านกับคุณย่าเองลัศมีชาลูปารวตีมองดูบ้านเป็นครั้งสุดท้ายและเดินจากไปที่บ้านโอเบอรอยมาริชกาอยู่ในห้องสงสัยว่าริชีจะเซอร์ไพรส์เธออย่างไรอนุชกามาหาบอกว่าเรื่องราวบทใหม่ของมาริชกากำลังจะเริ่มต้นขึ้นมาริชกาบอกเธอคิดที่จะตกแต่งห้องให้เหมือนกับวันแต่งงานของเธอเธอกำลังรอริชีมาเซอร์ไพรส์เธออยู่ที่โรงเรียนของโรฮันริชีบอกรองผอ.ว่าปารวตีจะไม่อยู่ที่หอพักของโรงเรียนเพราะเขาได้จัดเตรียมบ้านเอาไว้ให้ปารวตีกับลัศมีแล้วรองผอ.บอกให้ริชีจดที่อยู่นั้นให้เขาต่อมาปารวตีลัศมีชาลูเดินทางมาถึงมุมไบทั้งสามมาที่โรงเรียนของโรฮันรองผอ.ออกมาต้อนรับพวกเธอบอกให้ลัศมีกับชาลูไปทำเรื่องสมัครเข้าเรียนให้ปารวตีปารวตีมาหาริชีที่ห้องทำงานรองผอ.ริชีเห็นปารวตีก็ดีใจถามว่าลัศมีอยู่ที่ไหนปารวตีบอกแม่ของเธอไปทำเรื่องเอกสารสมัครเข้าเรียนให้กับเธอและเธออยากไปหาโรฮันแล้วริชีบอกให้รอแม่ลัศมีก่อนแต่ปารวตีบอกว่าแม่อาจจะใช้เวลานานริชีตอบตกลงบอกให้พาลงไปบอกรองผอ.กับลัศมีว่าเขาจะพาปารวตีไปที่บ้านของเขาต่อมาริชีกลับมาที่บ้านพร้อมกับปารวตีเขาบอกโรฮันว่าเขาพาน้องสาวมาให้แล้วทุกคนเห็นปารวตีก็ตกใจในขณะที่โรฮันดีใจมากริชีบอกมาริชกาว่าน้องสาวของโรฮันที่เขาบอกเธอก็คือปารวตีดาดีทักทายปารวตีด้วยความดีใจนีลามถามริชีว่ามันเกิดอะไรขึ้นริชีบอกปารวตีย้ายมาอยู่ในเมืองแล้วและจะเรียนที่โรงเรียนเดียวกับโรฮันมาริชกาถามริชีว่าลัศมีย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยอย่างนั้นหรือริชีบอกว่าใช่คาริชมาถามเขาว่าเขาจะพาปารวตีมาที่บ้านของพวกเขาทำไม ริชีบอกปารวตีอยากมาหาโรฮัน คาริชมาแยกโรฮันกับปารวตีออกจากกันบอกพวกเขาไม่ได้เป็นพี่น้องกัน นีลามถามริชีว่าเขาพาปารวตีมาที่นี่ทำไมเพราะเธอทนเห็นปารวตีไม่ได้ดาดีบอกให้ปารวตีอย่ารู้สึกเศร้าต่อมามาริชการร้องไห้อยู่ในห้องคาริชมากับมาริชกาตำหนิอนุชกาที่ทำให้พวกเธอเข้าใจผิด รัศมีตอนที่ 915 นีลามบอกให้คาริชมากับมาริชกาอย่าตำหนิอนุชกาเพราะถ้าใครได้ยินที่ริชีพูดแบบนั้นก็จะต้องคิดเหมือนอนุชกาอยู่แล้วคาริชมาบอกอนุชกาควรจะฟังริชีให้จบก่อนอนุชกาขอโทษคาริชมานีลามและมาริชกาเธอไม่คิดว่าน้องสาวของโรฮันจะหมายถึงปารวตีนีลามบอกปัญหาจะต้องเกิดขึ้นเพราะปารวตีมาอยู่ใกล้ชิดริชีอีกครั้งคาริชมาคิดว่ามันเป็นแผนการของรัศมีที่ย้ายมาอยู่ในเมืองอนุชกาเห็นด้วยมาริชกาบอกพวกเธอจะต้องทำให้ริชีอยู่ให้ห่างจากรัศมีและปารวตีไม่ว่าอย่างไรก็ตามที่โรงเรียนของโรฮันรองผอ.พารัศมีชาลูมาที่ห้องทำงานของเขาบอกว่าการสมัครเข้าเรียนของปารวตีเสร็จเรียบร้อยแล้วรวมทั้งการจัดการเรื่องการใช้ชีวิตของพวกเธอที่นี่ด้วยรัศมีบอกว่าเธอจะไปรับปารวตีที่บ้านมิสเตอร์โอเบอรอยชาลูบอกให้รัศมีไปรับส่วนตัวเธอนั้นจะไปทำความสะอาดที่บ้านรองผอ.บอกให้พาโลงพาชาลูไปส่งที่บ้านตามที่อยู่ต่อมารัศมีมาที่บ้านโอเบอรอยคนรับใช้มาเปิดประตูให้เธอปารวตีกับโรฮันเห็นรัศมีรัศมีกอดโรฮันด้วยความดีใจโรฮันจะร้องเรียกทุกคนให้มาหาแต่รัศมีห้ามไว้บอกว่าเธอกับปารวตีจะต้องไปที่บ้านหลังใหม่ของพวกเธอแล้วปารวตีบอกโรฮันว่าพวกเธอจะมาพบครอบครัวของเขาในภายหลังรัศมีร่ำลาโรฮันและกำลังจะเดินออกไปจากบ้านมาริชกามองลงมาจากระเบียงชั้นบนเห็นรัศมีก็ตกใจมากเธอรีบลงบันไดมาที่ห้องโถงในขณะที่รัศมีออกไปจากบ้านแล้วมาริชกาสะดุดล้มและหมดสติไปโรฮันพยายามปลุกมาริชกาและร้องเรียกทุกคนนีลามผ่านมาเห็นก็ตกใจช่วยทำให้มาริชกาฟื้นได้สติมาริชกาบอกด้วยความตื่นตระหนกว่าเธอเห็นรัศมีนีลามบอกรัศมีตายไปแล้วมาริชกาก็ยืนยันว่าเธอเห็นรัศมีจริงๆและรัศมียังมีชีวิตอยู่นีลามบอกให้มาริชกาสงบสติอารมณ์เธอนั้นคงจินตนาการไปเองมาริชกาขอให้นีลามเชื่อเธอพวกเธอจะต้องตามไปดูเพราะรัศมีคงยังไปได้ไม่ไกลทางด้านรัศมีกับปารวตีอยู่ที่ตลาดปารวตีบอกว่าเธออยากจะไปที่วัดที่อยู่แถวนี้มาริชกาพานีลามออกมาจากบ้านแต่ไม่พบรัศมี มาริชกาบอกลัศมีจะต้องไปที่วัดอย่างแน่นอน นีลามยอมตามมาริชกาไป โรหันพาคาริชมากับอนุชกามาที่ห้องโถงแต่ไม่พบนีลามกับมาริชกา อนุชกาโทรหานีลามแต่นีลามทิ้งโทรศัพท์ไว้ในบ้าน โรหันบอกโทรศัพท์ของมาริชกาก็อยู่ที่ห้องเช่นกัน คาริชมาบอกให้โรหันไม่ต้องกังวลเพราะมาริชกาจะต้องไม่เป็นอะไรลัศมีกับปารวตีเข้ามาในวัด ปารวตีอธิษฐานและบอกลัศมีว่าเธอจะไปเดินแถวแถวนี้ มาริชกาพานีลามเข้ามาในวัด เธอเห็นลัศมีจากด้านหลังจึงชี้ให้นีลามดู บอกว่าผู้หญิงคนนั้นคือลัศมี นีลามบอกเธอจะไปดูเอง จากนั้นนีลามเดินมาด้านหลังลัศมีและแตะไหล่เธอ ชายคนหนึ่งอุ้มลูกผ่านนีลามแต่ลูกของเขาดึงชายสาลีของนีลามเอาไว้ นีลามหันไปหาพวกเขาในขณะที่ลัศมีหันหลังกลับมามองเธอจึงมองไม่เห็นหน้านีลามคิดว่าคงจะมีใครบางคนบังเอิญแตะไหล่ของเธอนีลามหันกลับมาอีกครั้งพบว่าผู้หญิงตรงหน้าเธอไม่ใช่ลัศมีนีลามกลับมาหามาริชกาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ลัศมีมาริชกาถามว่ามันเป็นไปได้อย่างไรนีลามก็พามาริชกาออกมาจากวัดในขณะที่ลัศมีพาปารวตีเดินตามหลังออกมาต่อมาลัศมีกับปารวตีอยู่ในรถแท็กซี่ปารวตีคิดว่าโชคดีที่เธอกับแม่รีบออกมาจากบ้านครอบครัวโอเบอรอยไม่อย่างนั้นแม่อาจจะถูกคนอื่นต่อว่าลัศมีถามปารวตีว่าทำไมถึงบอกให้เธอรีบออกมาจากบ้านครอบครัวนั้นปารวตีบอกเธอไม่อยากจะรบกวนคนในบ้านและเธออยากจะไปบ้านหลังใหม่ของพวกเขาโดยเร็วลัศมีบอกว่าเธอรู้ว่าปารวตีโกหกปารวตีบอกว่าคนที่นั่นไม่ชอบเธอลัศมีบอกว่าถ้าอย่างนั้นพวกเธอก็จะไม่กลับไปที่นั่นอีกปารวตีบอกว่าเธอหมายถึงว่าอาจจะเป็นเพราะคนที่นั่นมีความวิตกกังวลบางอย่างจึงไม่อยากจะต้อนรับเธอแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่ชอบเธอจริงๆนีลามกับมาริชกากลับมาที่บ้านคาริชมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นนีลามบอกว่ามาริชกาไม่ได้เป็นอะไรมาริชกาบอกคาริชมาว่าเธอเห็นลัศมียังมีชีวิตอยู่คาริชมาบอกว่าลัศมีตายไปแล้วมาริชกาก็ยืนยันว่าเธอเห็นลัศมีจริงๆคาริชมาบอกมันเป็นไปไม่ได้เพราะฤชีบอกพวกเขาด้วยตัวเองว่าลัศมีตายไปแล้วนีลามบอกว่ามาริชกาแค่เห็นภาพลวงตามาริชกาขอร้องให้นีลามเชื่อเธอนีลามบอกเธอได้ตรวจสอบด้วยตัวเองแล้วแต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ลัศมี มาริชกาบอกเธอจำหน้าลัศมีได้ดี นีลามถามว่าถ้าลัศมียังมีชีวิตอยู่แล้วริชีจะปิดบังพวกเขาทำไม มาริชกาบอกเธอไม่รู้ นีลามไม่พอใจบอกให้มาริชกาหยุดเรื่องทั้งหมดนี้ ดาดีกับริชีเข้ามาในบ้าน ริชีถามมาริชกาว่าปารวตีอยู่ที่ไหน มาริชกาบอกว่าลัศมีมารับกลับไปแล้ว ริชีขอตัวไปทำงานที่ออฟฟิศดาดีเห็นทุกคนวิตกกังวลก็สงสัย คาริชมาโกหกว่าพวกเธอกำลังคุยกันว่าปารวตีจะสร้างปัญหา เพราะปารวตีย้ายมาอยู่ในเมืองแล้ว ดาดีบอกปารวตีจิตใจดีงามและห่วงใยทุกคน นีลามบอกดาดีว่าเธอไม่อยากให้ปารวตีมาที่บ้านของพวกเขา เพราะปารวตีจะทำให้โรฮันเสียคน ดาดีบอกทุกคนคงไม่ได้สังเกตว่าโรฮันมีพฤติกรรมดีขึ้นหลังจากที่กลับมาจากหมู่บ้าน มันเป็นเพราะลัศมี นีลามตำหนิมาริชกาที่จะฟื้นความทรงจำของริชีเกี่ยวกับลัศมี บอกให้มาริชกาอย่าพูดถึงเรื่องนี้อีกโดยเด็ดขาด